แล้วกลับมาดูประเด็นมังคุดกันต่อครับครับในเรื่องของการใช้ปุ๋ย ประเด็นเรื่องของการใช้ปุ๋ยในส่วนของมังคุดนั้นผมต้องขออนุญาตทบทวนกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าปุ๋ยคือธาตุอาหารพืชซึ่งจะมีองค์ประกอบของธาตุอาหารหลัก นั่นก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมธาตุอาหารรองแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันและก็ธาตุอาหารเสริมหรือที่เราเรียกว่าจุลธาตุก็เป็นเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมโบรอนแล้วก็ในอนาคตก็จะเป็นซิลิคอนอันนี้ก็จะอยู่ในรูปถ้าอย่างธาตุอาหารหลักก็อยู่ในรูปของปุ๋ยเม็ดซึ่งบางสูตรก็จะมีธาตุอาหารรองอยู่ด้วย ในส่วนของธาตุอาหารเองธาตุอาหารรองก็อาจจะอยู่ในรูปเม็ดและก็อยู่ในรูปผลิตภัณฑ์ที่เป็น ระบบดินก็คือพวกกลุ่มทีเคซอยต่างๆและก็ทางระบบทางใบซึ่งเป็นธาตุอาหาร ส่วนกรณีต่อมา ปุ๋ยอีกกลุ่มหนึ่งก็คือปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งจะแยกออกมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากมูลสัตว์จากปุ๋ยหมักจากปุ๋ยหมักน้ำหมักแห้งจากปุ๋ยพืชสดอันนี้ก็คือเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นเราจะต้องเข้าใจนะครับว่าปุ๋ยอินทรีย์จะมาปรับปรุงโครงสร้างทางกายภาพของดินทำให้ดินโปร่งร่วนซุยอากาศถ่ายเทมีจุลินทรีย์เกิดขึ้นมีสัตว์มีไส้เดือนงานที่ดีก็จะทำให้รากหากิน นั่นคือคุณสมบัติส่วนที่สองอาจจะมีปริมาณธาตุอาหารอยู่ในระดับหนึ่งอยู่ในปริมาณที่ต่ำอย่างเช่นขี้ไก่ก็จะมีไนโตรเจนอยู่ประมาณสัก สาม สามเปอร์เซ็นต์ เศษๆส่วนวัวควายกินพืชก็จะมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในด้านของปุ๋ยอินทรีย์นั้นเราจะให้เมื่อไหร่ ในหลักการสำคัญเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงระบบ ในอดีตเราให้หลังเก็บเกี่ยว แต่พอหลังเก็บเกี่ยวเข้าฤดูฝนปรากฏว่าน้ำท่ามันเอาไปหมด เรียกว่าเสียเงินมากมายแต่น้ำเอาไปกินหมดเราก็เริ่มมาปรับเปลี่ยนศึกษาแล้วก็มาให้หลังจากออกดอก หลังจากไม้ผลออกดอกไม่ว่าจะเป็นมังคุดเงาะเป็นทุเรียนเราก็จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ หรืออีกครั้งหนึ่งสำหรับมังคุดเราก็จะให้หลังจากมังคุดผ่านการสลัดผลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือหลังจากดอกบานไปแล้วหนึ่งเดือนคืออายุติดผลผ่านไปหนึ่งเดือนเราก็จะมีการให้ปุ๋ยอินทรีย์ ถามว่าเจตนาคืออะไรเจตนาก็คือต้องการเพิ่ม ไนโตรเจนจากอินทรีย์วัตถุต้องการปรับสภาพของดินต้องการเพิ่มจุลินทรีย์ต้องการที่จะให้สิ่งมีชีวิตในดินนั้นได้ฟื้นฟูพัฒนา ประเด็นต่อมา สิ่งที่เราต้องการก็คือในเมื่อรากเดินหากินได้ดีเราก็จะพบว่าการพัฒนาไม่ว่าจะใบดอกหรือผลก็จะโตได้ดีหลังออกดอกก็ดอกโตหลังติดผลก็ผลโต ทีนี้ประเด็นต่อมาคือถ้าเราไม่สะดวกหรือเรายังไม่ใช้หรือเราไม่ได้ใช้ อะไรล่ะที่จะมาทดแทน คือส่วนตรงนี้จึงเป็นเรื่องของการใช้สารปรับสภาพดินอย่างเช่นตัว ที เค พัทของทีมเกษตรหรือเป็น เค ที Unique ไพลาตัสของอลิสตาหรือจะเป็นฮิวมิก ฮิวคอปฮิวเมตแปดห้านั่นคือตัวหรือ humic acid ฮิวมิซินเก้าสิบอันนั้นก็จะเป็นตัวช่วยได้ในระดับหนึ่ง ในการที่จะไปเสริมการปรับระบบของรากส่วนกรณีธาตุที่จะนำมาใช้ก็คือยูเรียหรือไนโตรเจน ไนโตรเจนที่มีขายในปัจจุบันแบ่งออกเป็นสองรูปรูปหนึ่งอยู่ในรูปเม็ดโฟมที่จะให้ทางดินรูปที่สองก็คืออยู่ในรูปของทางใบ จากการที่เราจะพ่นทางใบจะต้องเป็นกรณียูเรียที่ได้ผ่านกระบวนการสกัดเอาเกลือหรือเอาสารไบยูเลตออกไปแล้ว เพราะนั้นเราจะไม่นำเอาเม็ดโฟมที่ใช้ทางดินมาพ่นทางใบเพราะมันจะเป็นพิษ ท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลยังให้คำแนะนำกับเราไว้เลยนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรลองใช้ดูนะครับให้เปลี่ยนความคิดปรับเปลี่ยนแนวคิดรองรับวิชาการดูก็คือการใช้ยูเรียหนึ่งกิโล นะครับร่วมกับปุ๋ยสูตรเสมอหนึ่งกิโล หรือสัดส่วนหมายความว่ายกตัวอย่างนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วท่านจะเห็นเลยว่าพัฒนาการของมังคุดเนี่ยจะโตได้ดีทีเดียวไม่ว่าจะเป็นใบดอกหรือผล อันนี้ก็คือการเพิ่มขนาดเพราะว่าไนโตรเจนเปรียบเสมือนเนื้อหนังมังสา เราใส่ปุ๋ยอินทรีย์เราก็ต้องได้ส่วนหนึ่งเราใส่ยูเรียเราได้ส่วนที่สองแต่เราจะใส่ยูเรียหรือยี่สิบเอ็ดแอมโมเนียมซัลเฟตอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เพราะนั่นมันจะไม่เกิดความสมดุล เราจำเป็นที่จะต้องมีธาตุอาหารเราก็เอาปุ๋ยสูตรเสมอมากำกับเพราะเพราะนะครับ ตัวที่จะมากำกับไนโตรเจนก็คือแคลเซียม ตัวที่จะมากำกับ จำกัดหรือควบคุมไนโตรเจนไม่ให้เฟือก็คือฟอสฟอรัสดังนั้นต้องมี แล้วก็ในส่วนของสัดส่วนคือหนึ่งต่อหนึ่งแล้วเราจะเห็นว่า ไม้ผลของเรานั้นการพัฒนาการเจริญเติบโตนั้นเป็นไปอย่างดีดังนั้นในช่วงนี้หากท่านมีมังคุดออกดอกแล้วแตกใบอ่อน ผมย้ำว่ากรณีที่มีทั้งดอกมีทั้งผลหรือมีทั้งผลมีทั้งใบอ่อน ให้ยึดหลักว่าถ้ามีใบอ่อนต้องใช้สูตรเสมอ บวกกับยูเรียหรือจะบวกกับปุ๋ยอินทรีย์ขี้ไก่ ก็ขออนุญาตนำเรียนแบบสบายๆนะครับเป็น ภาษาของเราชาวสวนคงไม่ต้องเรียบร้อยเกินไปนัก เราก็จะใส่ตรงนี้เข้าไปเพื่อไปเสริมฐาน แล้วท่านจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนว่าเราสามารถที่จะเพิ่มขนาดดอกขนาดผลได้อย่างดี มีเงื่อนไขอยู่เงื่อนไขเดียว ก็คือว่าการจะใส่ยูเรียจะใส่ขี้ไก่จะใส่ปุ๋ยนั้นจะต้องกลับไปย้อนดูว่า มังคุดอยู่ในระยะกำลังสลัดผลหรือไม่ ถ้าอยู่ในระยะสลัดผลก็ควรที่จะ นะครับหยุดการใช้ หยุดใส่หยุดน้ำหยุดปุ๋ยหยุดการพ่นทางใบทั้งหมดรอจนกว่าเขาสลัดผลเสร็จแล้วเราจึงค่อยใส่อย่างนี้ เราเลือกใส่ได้สองช่วงนะครับตอนนี้มังคุดรุ่นธรรมชาติก็คือรุ่นเป็นดอกเราใส่ได้ เสร็จแล้วรุ่นพี่ก็สลัดผลไปแล้วเรียบร้อยแล้วอายุเกินหนึ่งเดือนแล้วเราก็ใส่ได้เพราะดอกมังคุดในปีนี้ออกเว้นกันเป็นเดือนๆเลยนะครับรุ่นแรกที่หลงหลงเก็บเกี่ยวอยู่นี้กิโลละสองร้อยก็เดือนพฤศจิกา รุ่นต่อมาก็ธันวารุ่นต่อมาก็มกรารุ่นต่อมาก็กุมภาอันนี้คือสามรุ่นนี้ใครออกดอกสามรุ่นนี้นี่ถือว่าได้เงิน เสร็จแล้วมาถึงรุ่นสุดท้ายคือรุ่นธรรมชาติที่มีจำนวนมากที่สุดคือเดือนมีนานี่เอง อันนี้ก็มีปริมาณมากกระจายอยู่ทั่วไปตามฐานความสมบูรณ์ ดังนั้น ทุกรุ่นก็ถือว่าไม่มีรุ่นที่จะมาทับซ้อนกันเป็นกองเหมือนในอดีต ในอดีตเนี่ยเราเคยเจอปัญหาอยู่สิบวันปีนี้ก็ไม่น่าจะมียกเว้นกรณีเดียวครับคือกรณีก็คือพี่น้องชาวสวนไม่ร่วมกันคัดมังคุดถ้าทำมังคุดเทอย่างเดียวก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้ราคานั้นอ่อนตัวอยู่ได้ประมาณสักห้าวันหกวัน หลังจากนั้นก็จะปรับตัวขึ้นซึ่งก็ไม่น่าเป็นวิตกกังวล ทีนี้ประเด็นต่อมาครับกรณีของการเลือกใช้ปุ๋ยอีกทางดิน เราก็ยังมีเหลือสูตรเสมอ อย่างในกรณีที่มังคุดของท่านอยู่ในสภาวะของการแตกใบอ่อนรุนแรงเราให้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยยูเรียบวกสูตรเสมอ เพราะหลังจากนั้นมังคุดก็จะเข้าสู่ระยะใบเพสลาดติดอ่อนติดเพสลาด ซึ่งเราก็จะเห็นว่า มันจะเป็นสองกรณีแล้วเป็นกรณีที่เป็นดอก เราจะใส่ปุ๋ยสูตรอะไรกับกรณีที่เป็นผล ผมอธิบายว่าถ้าในกรณีที่เป็นดอกหลังจากที่เราใส่ยูเรียใส่ขี้ไก่ใส่สูตรเสมอแล้วครั้งต่อมาอีกหนึ่งเดือนหรือประมาณยี่สิบวันโดยประมาณเราก็จะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับจะเป็นสูตรสิบห้าสูตรสิบหกยาล่าก็แล้วแต่ เรายังใส่สูตรเสมอต่อไปในส่วนหนึ่ง และเมื่อผ่านไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบ วันโดยประมาณ มังคุดก็จะติดผล ซึ่งในช่วงติดผลเกิดการสลัดผลเราก็ยังไม่ใส่พอหยุดการสลัดผลแล้วเราก็เริ่มเพิ่มน้ำเราก็จะใส่ปุ๋ยสูตรที่ควรใช้ก็จะเป็นสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ จะเป็นปุ๋ยคนเขียวนะครับหรือจะเป็น สิบห้า เก้า ยี่สิบ ของยาร่า ต่างกันนะครับก็คือ ปุ๋ยคนเขียวเป็นปุ๋ยผสมเขาเรียกปุ๋ยปุ๋ยเบ้าหมายความว่าในปุ๋ยมันจะมีสี่เม็ดสี่สีสีหนึ่งเป็นอินทรีย์วัตถุสีที่หนึ่งจะเป็นยูเรียสีที่สองเป็นฟอสฟอรัสสีที่สามเป็นโพแทสเซียม อันนี้เขาก็จะแตกตัวตามลำดับอันไหนพอลงน้ำปั๊บ ไนโตรเจนก็จะทำงานก่อน เสร็จแล้วถ้าเป็นของยาร่าเรียกว่าปุ๋ย compound ปุ๋ย compound หมายความว่าในหนึ่งเม็ดมีธาตุอาหารอยู่ครบถ้วนทั้งในด้านของตัวไนโตรเจน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส เก้า โพแทสเซียม ยี่สิบ ก็จะได้ทั้งขนาดน้ำหนักความหวานแล้วในนั้นเองก็จะมีธาตุอาหารอยู่ส่วนหนึ่ง เป็นปุ๋ยซัลเฟต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ประเด็นก็คือเราใส่เพื่อ ในระยะผล ดังนั้นในหลักการเนี่ยสรุปให้ฟังตรงนี้นิดว่าถ้าเป็นมังคุด มีดอกมีใบอ่อนหรือมีผลมีใบอ่อนใช้ยูเรียบวกเสมอ พอหลังจากใบอ่อนเคลื่อนตัวออกมาแล้วก็จะเป็นสูตรเสมอต่อมา และเมื่อมังคุดติดผลแล้วก็จะเป็นสูตร ที่เป็นตัวหน้าสูงตัวท้ายสูงตัวกลางต่ำผมอธิบายอย่างนี้นะครับว่า สิบห้า ห้า ยี่สิบ กับ สิบห้า เก้า ยี่สิบ เนี่ยมาจากไหน เมื่อประมาณสักปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สมัยนั้นผมอยู่ในโครงการไทยเยอรมัน ก็คือเป็นตัวแทนที่ทำงานอยู่ในพื้นที่แล้วก็ได้ทำการเก็บตัวอย่างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ส่งตัวอย่างไปให้โครงการไทยออสเตรเลีย แล้วก็ทำการวิเคราะห์ว่าถ้ามังคุดปุ๋ยที่เหมาะกับมังคุดของภาคตะวันออกเราเนี่ยควรจะเป็นสูตรไหน ท้ายสุดครับ เขาก็ออกมาเป็นสูตรที่มีสัดส่วน สิบห้า ห้า ยี่สิบ แต่เนื่องจากพอเราไปเก็บวิเคราะห์ดินแล้วเนี่ยเราพบว่าฟอสฟอรัสที่อยู่ในดินเนี่ยมันอยู่ในรูปที่พืชเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการให้ ที เค พัด คิวขอบฮิวเมตแปดห้าฮิวมีซินเก้าสิบเนี่ยเพื่อไปปลดปล่อยฟอสฟอรัสการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก็จะไปปลดปล่อยฟอสฟอรัส การหว่านไอ้ปุ๋ยหมักซันบาร์ก็จะทำให้ปลดปล่อยฟอสฟอรัส แต่ว่าทางยาล่าเองก็เลยต้องเพิ่มไนโตรเจนเข้ามาเป็นสิบห้าและเพิ่มฟอสฟอรัสขึ้นมาอีกเป็นเก้าก็เลยจะกลายเป็นสูตรสิบห้า เก้า ยี่สิบ นี่คือความเป็นมาและเหตุผล จึงทำให้ผมจำเป็นที่จะต้องมาอธิบายว่าทำไมเราถึงแนะนำสูตรเหล่านี้ก็เพราะว่าเราเป็นผู้ทำงานศึกษาวิจัยเก็บตัวอย่างดินเก็บใบมังคุดไปทำการสกัดตามโครงการของเอ่อไทยออสเตรเลียสมัยนั้น ผมจึงอยากจะสรุปอย่างนี้ให้ท่านเห็นภาพที่ชัดเจนเลยนะครับ คุณภาพของมังคุด ดอกจะโตต้องมาจากใบที่สมบูรณ์เขาจะพนมมือออกมาเพราะฉะนั้นดอกมังคุดชุดสุดท้ายท่านจะเห็นนะครับว่าเขาพนมมือออกมา ดอกจะโตต้องมาจากใบ ใบโตก็คือดอกโตเมื่อดอกโตแล้วก็จะได้ผลโต อันนี้คือกรณีของมังคุดที่จะได้ผลโตต้องมาจากดอกที่โตก่อนดอกที่จะโตก็ต้องมาจากใบ นั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง มังคุดหูเขียว มังคำว่ามังคุดหูเขียวนั้นเป็นมังคุดที่ได้จากหูที่มีกลีบดอกที่มีความหนา กลีบดอกที่มีความหนาก็คือมาจากกิ่งที่สมบูรณ์ที่พนมมือออกมา มีกาบดอก ขีเขี้ยวนกแก้วมีอะไรติดมา ดังนั้นสรุปให้ฟังตรงนี้ว่าหูเขียวก็คือมาจากกลีบดอกที่ใหญ่ที่หนา ถ้าหนาเขาจะเขียวแต่ถ้าบาง หรืออาหารขาดแคลนเขาจะแดง เพราะนั้นหูแดงก็คือมาจากฐานที่ไม่สมบูรณ์ ไม่ได้มาจากอย่างอื่นเลยแต่สิ่งหนึ่งที่เราพอจะทำได้ก็คือการที่จะไปเสริมความสมบูรณ์ก็คือการพ่นปุ๋ยทางใบ อาหารเสริมแปดชนิดรวมถึงการใช้สารกระตุ้นธาตุอาหารต่างๆเข้าไปเสริมเพื่อให้เกิดฐานความสมบูรณ์ ก็จะทำให้กลีบดอกถ้าพ่นตั้งแต่ดอกดอกก็จะหนา กลีบดอกหนาก็จะกลายเป็นหูเขียว อาหารเสริมแปดชนิดเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมโบรอนจะไปเสริมการทำงานของธาตุอาหารหลัก เพราะฉะนั้นปุ๋ยที่เราพ่นในมังคุดจึงเป็นสูตรเสมอเป็นส่วนใหญ่จะเป็นไฮพาวเวอร์สูตรสิบห้าไบโอเมอร์สูตรยี่สิบมามีโกรยี่สิบเอ็ด อาหารเสริมแปดชนิดก็คือไมโครมิก เอฟ ของทีมเกษตรนะครับเทส เอส พี ของแอปพลายเคมคูวาร์ของเอราวัณอันนี้คือแปดชนิดจริงๆส่วนกรณีถ้าเราจะไปเพิ่มธาตุอาหารอื่นๆให้ฟังตรงนี้ว่าอย่างกรณีปัญหาต่อมาคือผลแตกเนื้อแก้วยางไหล ไส้เหลืองเกิดจากอะไรในหลักวิชาการเขาบอกว่าเกิดจากท่อน้ำยางแตก ท่อน้ำยางทำไมถึงแตกเพราะว่าในต้นมังคุดขาดธาตุโพแทสเซียมกับแคลเซียม ดังนั้นถ้าในกรณีที่เราจะแก้ปัญหาการผลแตกเนื้อแก้วยางไหลไส้เหลือง มันก็ต้องมาดูว่า เราจะทำอย่างไรเราก็ต้องให้โพแทสเซียมมาจากไหนก็มาจากปุ๋ยทางดินและก็ปุ๋ยทางใบปุ๋ยทางดินก็คือตัวสุดท้ายสิบห้า เก้า ยี่สิบ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้าส่วนกรณีในส่วนของ ตัว ที่เราจะมาเสริมแคลเซียม ใน ที เค ซอยห้ากับเซอร์คอนก็จะมีแคลเซียมในปริมาณที่มาก เซอร์คอนเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันก็อยู่ใน ที เค พัดสำหรับทุเรียนถ้าในมังคุดก็จะเป็นแคลเซียมสังกะสี ที่จะไปสร้างสีเขียวกระบวนการสังเคราะห์แสงแล้วก็ทำให้เกิดการได้รับธาตุแคลเซียมในปริมาณที่มาก ส่วนการพ่นทางใบเราก็จะเสริมเติมเข้าไปอาจจะเป็นแคลเซียมโบรอนหรืออาจจะเป็นแคลเซียมเดี่ยวตามเหตุผลเหตุการณ์ เพราะฉะนั้น กรณีของอาการผลแตกเนื้อแก้วยางไหลไส้เหลืองจึงเป็นส่วนของการให้โพแทสเซียมแคลเซียมและธาตุอาหาร ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือทำไม ยางมันไม่ไหลออกมาด้านนอกกรณีการพ่นปัจจัยบางอย่างท่านใช้สารเคลือบมากๆมันก็จะไปเคลือบด้านนอกทำให้กระบวนการหายใจเนี่ยไม่ดีพอ ดังนั้น กรณีของการใช้สารเคลือบในมังคุดในระยะเดือนที่สองเดือนที่สามหลังจากติดผลจึงต้องระมัดระวัง การใช้สารเคลือบหรือสารไปเคลือบทำให้มังคุดผิวแวววาวอาจจะเป็นอันตรายและเป็นผลเสียก็คือไปทำให้รูหายใจโดยธรรมชาติเนี่ยถูกสกัดกั้นหรือปิดกั้นพอปิดกั้นก็จะทำให้ยางเหล่านั้นที่ขับออกมาเนี่ยหลุดออกมาด้านนอกไม่ได้ก็หลบเข้าไปด้านใน มันก็เลยกลายเป็นอาการยางไหลไส้เหลืองที่เกิดขึ้น ดังนั้น กรณีของการใช้สารเหล่านี้ควรจะใช้ในระยะเดือนที่ระยะดอกกับระยะผลเดือนที่หนึ่งพอเดือนที่สองเดือนที่สามเราก็ควรจะหยุดใช้ได้ นั่นเป็นประเด็นแต่ถ้าในกรณีที่เราใช้สารจับใบไปร่วมกับธาตุอาหารอันนี้ไม่เป็นผลนะครับ ผมเรียนว่าไม่ได้มีผลทำให้เกิดอาการความเสียหายไปอุดตันรูหายใจ กรณีที่ท่านทำแล้วท่านตั้งใจเนี่ยอย่างเช่นการใช้สารน้ำมันบางตัวพ่นในอัตราสูงแล้วไปเคลือบ มันทำให้ผลแวววาวแต่นั่นคืออันตรายสำหรับคุณภาพของเนื้อภายในของมังคุดเช่นเดียวกันเพราะเหมือนกับการปิดจมูกหายใจไม่ออกนั่นเอง ปัญหาต่อมานะครับปัญหาหูแห้งหูแห้งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจ คือคำว่าหูแห้งเป็นลักษณะแห้งทั้งหู คือไม่ใช่ว่ามีหูมังคุดเนี่ยเขาออกมาแล้วมันมีสะเก็ดเป็นแผลสีน้ำตาลอยู่ด้านบนแล้วเราไปเรียกว่าหูแห้งอันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นก็คือปกติโดยธรรมชาติเนี่ยบางครั้งหูของมังคุดอาจจะไปถูกับใบบ้างอาจจะไปสีกับกิ่งบ้างหรือว่าอาจจะโดนแดดเผาบ้างเขาจะเป็นแผลสะเก็ดสีน้ำตาลแต่ขอบเขายังเขียวอันนั้นไม่ใช่หูแห้ง คำว่าหูแห้งจริงๆคือแห้งทั้งหู แล้วหายไปเลยหรือแห้งติดคาอยู่มันก็จะกลายเป็นมังคุดสามหู สี่สองหูไม่ใช่สี่หู ดังนั้นกรณีหูแห้งนั้นต้องเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นตั้งแต่หลังติดผลแล้วก็เป็นทั้งหูของมังคุดในหนึ่งหูใดหูหนึ่ง สาเหตุก็มาจากเชื้อราที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในกรณีที่เรามีการให้น้ำดีให้อาหารดีมีการพ่นสารเคมีบ้างในช่วงระยะหลังดอกบาน เขาจะเกิดขึ้นในระยะเดียวครับหลังดอกบานเท่านั้น คือในเดือนที่หนึ่งเนี่ยหลังดอกบานถือว่ากับมังคุดนั้นเป็นเอ่อเรื่องสำคัญที่เราจะต้องให้น้ำหนักความสำคัญ เราก็จะต้องทำการป้องกันอันนี้เป็นเรื่อง ที่ส่วนหนึ่งส่วนกรณีธาตุอาหารที่จะไปช่วยให้หูแข็งแรงก็คือตามครบสูตรครับโดยเฉพาะแคลเซียมนั่นเอง คือแคลเซียมเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่จะไปทำให้ผนังเซลล์แข็งแรงเป็นการเชื่อมติดต่อกันทำให้ ลักษณะมีภูมิต้านทาน ผมเคยอธิบายไว้แล้วว่าลักษณะของพืชเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ เขาจะมีพลังงานส่วนหนึ่งที่เรียกว่าพลังงานในรูปของอะมิโนโปรตีน เวลาที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในตัวเนื้อเยื่อพืชเขาก็จะมีการสั่งส่งสัญญาณโดยกรด salicylic acid ส่งสัญญาณเหล่านี้ไปดึงพลังงานในรูปของอะมิโนโปรตีนมาตั้งฐานทัพ เหมือนกับแบบสงครามสมัยโบราณนะครับ ตั้งฐานทัพเสร็จ เขาก็จะมีหัวหน้าทัพ แล้วพลังงานทั้งหมดที่เป็นรูปของอะมิโนโปรตีนก็จะรวมตัวกันเป็นพลังงานวิเศษก็คือสารฟีนอลที่จะไปจับเอาศัตรูพืชเหล่านั้นให้หยุดกระบวนการไปห่อหุ้มไปทำลายเลยอันนี้ก็คือขบวนการที่เขาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นบางอย่างบางเรื่องจึงไม่เกิดกับต้นที่สมบูรณ์ส่วนท่านที่เจอปัญหานะครับบอกว่าโอ้ยที่สวนน่ะดูแลอย่างดี ก็คือด้านของแมลงนั่นเองครับความเสียหายที่เกิดจากแมลงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับว่า ทำไมสวนข้างๆเขาถึงไม่เป็นปัญหาอะไรเลย แล้วทำไมที่สวนเราน่ะพ่นแล้วพ่นอีกทำแล้วทำอีก แต่มันก็มีปัญหาตลอดมีศัตรูพืชตลอด พี่น้องเกษตรกรครับ คือแมลงเนี่ยในทุกวันนี้ท่านต้องเข้าใจนะครับว่ามันก็ย่อมเรียนรู้ว่าที่ไหนมีอาหารดีมันก็จะไประบาดที่นั่น อย่างในแปลงของเราวันนี้มังคุดแตกใบอ่อนมันก็ต้องมีศัตรูพืชสวนข้างๆนะครับเขาไม่ได้แตกใบอ่อน ก็ย่อมไม่มีศัตรูพืช ก็คือไม่มีแมลงนั่นเอง หรือในส่วนของเรามีใบที่มีคุณภาพดีก็ย่อมเป็นตัวที่บอกให้มารู้แมลงมันก็อยากจะมากิน ส่วนสวนข้างเคียง ไม่มีใบอ่อนก็ย่อมไม่มีแมลงประการต่อมา เราเข้าสวนทุกวันวันเว้นวันเราก็เริ่มพบความเปลี่ยนแปลงสวนข้างๆเจ็ดวันค่อยๆเข้ามาทีหนึ่งบางทีทั้งอาทิตย์ไม่ได้มาก็ย่อมไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงคือไม่เห็นศัตรูพืช เราเข้าเราก็เห็นคนไม่เข้าก็ไม่เห็นอันนี้อีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมสวนคืออื่นเขาไม่มีที่จริงอะมันมีแต่ไม่ได้เข้า ก็เลยไม่ต้องทำอะไร ท้ายสุดครับไปดูกันอีก ผลผลิตณวันนี้นี่ของเราเขียวสดใสนะครับลูกก็โตดี แต่สวนข้างๆนั้นส่วนใหญ่บางครั้งก็มี มีที่สวยมีไม่สวยบางครั้งก็ลงอยู่ไปพื้นดินไปกองอยู่บนพื้น มันเป็นความแตกต่างกันซึ่งเราไม่สามารถจะเอามาเปรียบเทียบได้หรอกครับไอ้เรื่องเหล่านี้ แต่ผมอธิบายเหตุผลให้ฟังว่าหนึ่ง ถ้ามันมีมันมีพืชอาหารมันก็ต้องเข้ามาโดยมากส่วนใหญ่จะเป็นแมลง สอง เมื่อมีใบอ่อนมันก็ต้องมาถ้าไม่มีมันก็ไม่มาสามเข้าสวนบ่อยก็ย่อมเห็นศัตรูพืชถ้าไม่เข้าก็ไม่เห็นเมื่อไม่เห็นก็ไม่ต้องพ่น สี่ก็ไม่ได้เน้นเรื่องของคุณภาพวันนี้เราต้องการมังคุดคุณภาพเราก็จะต้องดูแล ที่ไม่ได้เน้นคือคือไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ออกดอกเองพอออกดอกเองเดี๋ยวก็เก็บเกี่ยวได้แล้ว มันก็จะกลายเป็นกระแสตรงนี้เองที่ต้องทำความเข้าใจกันดังนี้ว่า ในด้านของการให้ปัจจัย เราก็ให้เพื่อคุณภาพแต่ในด้านของแมลงมันก็มีมาตามพืชอาหารปัญหาต่อมาครับปัญหาลาดำ คือประเด็นเนี่ยหลายท่านก็บอกว่าราดำมันเกิดขึ้นขณะนี้เนี่ยมันจะมีลาเขม่าดำ เวลาที่ไปขายเนี่ยมันก็จะเรื่องมาก ถ้ามังคุดเยอะแต่ถ้าไม่เยอะก็ไม่เป็นไร ปัญหาราดำตรงนี้เราแยกออกมาเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเป็นลาเขม่าดำที่เกิดจาก มังคุดออกดอกรุ่นแรกอยู่ภายในทรงพุ่มร่มเงามากใบหนาไม่ได้รับแสงแดดเพราะฉะนั้นมังคุดเหล่านี้จึงกลายเป็นลาเขม่าดำแล้วถ้าหากว่าเราปล่อยให้ลาเขม่าดำนั้นเกิดขึ้นนานๆเข้ามันก็จะหดตัวกลายเป็นเม็ดลาผักกาด ซึ่งก็แข็งติดผลนั่นเองเพราะฉะนั้นในกรณีที่ท่านเป็นผู้ที่มีมังคุดอยู่ภายในทรงพุ่ม การพ่นปัจจัยเราพ่นไปที่ผลก็จะเป็นส่วนหนึ่งเราก็ควรจะใช้สารเคมีเพื่อป้องกันลาดำไว้อย่างเช่นตัวเบลคุดหรือพวกแคปแทน อันนี้ก็จะทำให้เราได้ประโยชน์ ส่วนกรณีต่อมาเมื่อผลเริ่มโตขึ้นเราก็ใช้กำมะถัน หรือซัลเฟอร์ซึ่งก็จะมีส่วนไปปกป้องคุ้มครอง ผมอธิบายว่าราดำจะมีสองลักษณะเป็นราปื้นปื้นเขม่าดำอันนั้นเกิดจากการที่ไม่ได้รับแสงมันก็จะเป็นมังคุดรุ่นแรกแต่ถ้าเป็นมังคุดรุ่นหลัง ที่อยู่ท่ามกลางแสงแดดอากาศถ่ายเทมีใบปกคลุมบางๆเล็กน้อย จะไม่เกิดราดำตรงนี้ให้ดูตัวอย่างจากลองกองครับลองกองต้นใดก็ตามมีราดำมาก แสดงว่าเป็นลองกองที่อยู่ในทรงพุ่มทึบ ส่วนลองกองที่ออกดอกติดผลอยู่ด้านนอกได้รับอาหารได้รับอากาศได้รับแสงแดดจะไม่มีราดำเพราะนั้นมาตรการจึงต้องดำเนินการสองขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งก็คือถ้าเป็นมังคุดในพุ่ม หรือเป็นลองกองในทรงพุ่มเราก็ต้องพ่นสารเคมีป้องกันราดำไว้เวลาที่พ่นปัจจัยอะไรเราก็ใส่สารเคมีเหล่านี้ไปด้วยนะครับพวกแคปแทนพวกเบลคุดพวก คาเบนได้ไหมไม่ควรใช้นะครับเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่เราใช้ประเภทสัมผัสพวก แอนทาโคลนนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นยาลูกผสมล่ะก็อย่างเช่นตัว ของ มาทาเน็ตของกรีนลีฟอย่างนี้เราก็ใช้ได้ ประเด็นต่อมา ในกรณีของ การที่เราใช้ ถ้าหากว่า เรา ถึงเข้าขั้นสุดท้าย แล้วมันมีปัญหาราดำ เราก็อาจจะต้องทำการล้างราดำออกซึ่งผมก็ได้อธิบายมาแล้วว่าการล้างราดำเนี่ยไม่ใช่เป็นการฉีดเพื่อทำลายนะครับเป็นการฉีดเพื่อให้เขาหลุดออก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นลองกองทุเรียนหรือมังคุดที่เป็นราเขม่าดำเนี่ย ขอให้ท่านดูตรงนี้ท่านลองเอามือไปถูดู ท่านบอกว่าถูออกเพราะฉะนั้นถ้าถูออกเราก็ฉีดออกฉีดออกเราก็ใช้กำมะถันสามร้อยนะครับแล้วก็น้ำยา แอล โอ ซี น้ำยาล้างขวดนมนะคือน้ำยาล้างชามนั่นเองแต่ว่าถ้าจะเอาดีสักนิดหนึ่งก็น้ำยาล้างขวดนมเด็กก็จะปลอดภัยเป็นน้ำยาที่ไปลดแรงตรึงของผิว เขาจะไปฉีดแล้วจะทำให้ลา ที่เกาะอยู่ตามพื้นผิวเนี่ยหลุดออกส่วนกำมะถันก็จะไปปกป้องคุ้มครองพื้นที่กำมะถันเองเนี่ยถ้าเราใช้มันเครื่องมันจะหนืดแต่ถ้าเราใส่พวกนี้เข้าไปแล้วมันจะไม่หนืดปั๊มก็จะไม่เสียหาย เวลาที่เราฉีดเนี่ย ท่านถามว่าฉีดพร้อมปัจจัยอื่นไหมไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นการฉีดเพื่อล้างลาดำฉีดเฉพาะตรงที่มีลาดำเท่านั้น เราก็จะไม่ไปผสมอย่างอื่น แล้วฉีดล้างอย่างนั้นมันจะสิ้นเปลือง ดังนั้นเราต้องปฏิบัติในช่วงที่ผลยังแข็งแรง ยังไม่เก็บเกี่ยวยังไม่สุกและอยู่บนต้นอย่างนี้เราก็จะปฏิบัติได้ ประการต่อมา ท่านถามว่าแล้วใช้สารจับใบได้แทนได้ไหมไม่ได้นะครับ การใช้สารจับใบก็จะทำให้ เกาะติดอยู่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ของปุ๋ยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมสารกระตุ้นการเจริญเติบโตสารพลังงานเราต้องการที่จะให้สารเหล่านี้ไปเกาะอยู่ที่ใบดอกและผล แต่เจตนาของการทำลาดำออกครั้งนี้ต้องการให้มันหลุดออกเพราะฉะนั้นคำตอบคือไม่ได้ เพราะความเจตนาคนละหน้าที่กันคำถามสุดท้ายคือกี่ครั้งไม่มีคำตอบครับคืออยู่ที่ท่านว่าท่านล้างได้ดีขนาดไหนบางทีถ้าทำครั้งเดียวมันก็หลุดออกถ้ามันเพิ่งเริ่มระบาดแต่ถ้ามันหลุดไม่หมดเราก็ต้องซ้ำในตำแหน่งที่ยังมีการระบาดอยู่เพราะฉะนั้นเราก็จะฉีดล้างเฉพาะที่มีปัญหาเท่านั้นไม่มีคำตอบกี่ครั้งอยู่ที่ท่านปฏิบัติได้มากน้อยเพียงไรเท่านั้นเองครับสำหรับในส่วนของวันนี้เวลาของเราหมดนะครับคงจะต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรและท่านทุกท่านครับที่ติดตามรายการด้วยดีตลอดมาและก็ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่ให้การสนับสนุนรายการตรงนี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกสาขาพบกันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ